สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ พรรธน์พลคนรากหญ้าจะพาทุกคน มาดูทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยครับคลิปนี้นำเสนอรถอีแต๊กครับคันละ 38,000 บาทเท่านั้นครับทุกคนมี2คันแค่นั้นนะครับมี2คันแค่นั้นพร้อมใช้ทันทีเลยนะครับเช็คระบบเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ครับ 38,000 บาทครับ ไม่รวมค่าส่งนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดกันครับทุกคนไปกันเลยครับ
จีตาเหลี่ยมครับผมหัวคูโบต้า11 แรงครับผม นะครับ เฮ้ยฝาข้างนี้ครับผม นะครับตรงนั้นครับ ครับ เกียร์ครับผม หนึ่งครับผม สอง สาม สี่ ถอยครับผม เกียร์มีปัญหาครับผม ตัวถังไหมครับผมนี่ ช่วงล่างครับ นะครับ ช่วงล่างครับใหม่ๆเลยครับ นี่เกียร์ครับผม เกียร์หนึ่งครับ สอง สาม สี่ครับผม เกียร์ถอยครับผมไม่มีปัญหาครับเกียร์ครับ